โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งใน อี พี สามครับ คราวนี้แก้เรื่องเสียงแล้วนะครับ ผมเช็คดูแล้วผมลดเสียงมาต่ำมากเลยนะ ซึ่งคราวนี้เนี่ย เราได้นิกสันได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้ไปเที่ยวโรงแรมนะครับ แล้วแม่งโดน แล้วก็โดนล่มไปนะครับ ทำให้คราวนี้ เจ เอฟ เค นะครับ จอห์น เอฟ เคนเนดี ขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าชีวิตแกจะหาไม่ในเร็วๆนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้อเมริกากำลังอยู่ในช่วงฤดูเลือกตั้งนะครับ ระหว่างตัวของ
Hello,
เดโมแครตกับรีพับลิกันนะ
I'm former President Nixon, and you are listening to Radio Novosibirsk,
เปิดนี่เลยแม่งอินดี
my favorite radio broadcasting network. All is quiet across the Federation. Stay safe, my Russian friends, and enjoy another great song from your glorious Republic.
ผมชอบเพลงของนิกสันฮาวมาก เลยนะพูดตามตรงเพลงเพราะสัส
All right. Is that it? Is that all I have to say?
ตอนนี้ตัวเราแคลิฟอร์เนียเหรอ ผมเป็นใครอะ ผมเป็นผมไม่ช่างมันเถอะ
Thank God. Get me out of this godforsaken place.
แคลิฟอร์เนียนี่เป็น รัฐ swing state นะ อันนี้ผมรู้มันมันมันตั้งใจ bug หรือว่าอะไรนะ อันเนี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ผมมารอดูอีเวนต์ว่าพี่ เจ เอฟ เค จะตายอีไหมในจักรวาลนี้คือแกเนี่ย รอดมาได้ปีหนึ่งนะครับ จักรวาล canon หลักของเราเนี่ยคือแกเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย อันนี้อยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แกรอดมาได้ปีหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับ global politics นะครับ ผมข้ามไปตัวของดีลของอังกฤษนะครับ ก็คือว่าตัวของเยอรมันกับอเมริกาตกลงกันว่าจะขีดเขตปลอดทหารนะครับ ทั่วทั้ง เอ่อ South England นะครับ เพื่อเอาไว้ป้องกันไหม เพราะว่า เพราะว่าเยอรมันเขากลัวเราบุกนะ เขาเลยขีดเขตปลอดทหารไว้นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้อังกฤษก็เป็นอิสระแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโซนของการควบคุมความมั่นคงในแอฟริกา แล้วก็ของ เอ่อ สงครามในแอฟริกาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเวสต์แอฟริกา ซึ่งเขาจะแพ้อยู่แล้วสถานการณ์รัสเซียนะครับ ก็มี เอ่อ สี่คนที่น่าจะรอดชีวิตมานะครับ ก็คือว่า รอดมาได้ยังไง คนที่หนึ่ง เอ่อ โยซิน แชทแมน อันนี้คนที่สอง แชทแมน คนที่สาม แล้วก็แชทแมน คนที่สี่นะครับ แล้วแชทแมนคนที่หนึ่งคือใครวะ ใช่ไหมเถอะ อ่า มาแล้วพี่ เจ เอฟ เค กูตายหาละ อันนี้ผมไม่ให้ไอเล่นเหมือนเดิม เพราะว่ากูเลือกตั้งไม่เป็นนะครับ เลือก ถ้าผมเลือกใครเนี่ย ผมไม่ได้เลือกนะ เมื่อกี้ผมแม่งสลับไปมั่วอยู่กับวุ่นอยู่กับแอฟริกาใต้ครับ ตอนนี้ผมไม่ดู timelapse ใช่ไหม ผมวุ่นอยู่กับแอฟริกาใต้ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเลือกอะไรนะ อีเวนต์เลือกตั้งจะมาละ อันนี้นะ ผมดูนะ รีพับลิกัน รีพับลิกัน อาร์ อาร์ ดี ซี น่าจะชนะนะ พูดตามตรงนะ แต่ถ้าว่าเนี่ย อันนี้คือผลคาดการณ์นะครับ อันนี้คือ swing state นี่ swing state กูมีเยอะมากอะ เท็กซัส มีเท็กซัส นิวเม็กซิ นิวเม็กซิโกอะไรวะ อันนี้เหลือนี่เนาะ อ๋อ อันนี้โอมาฮา อันนี้นิวเม็กซิโก มีแคลิฟอร์เนีย มีโอเรกอน มีวิสคอนซิน นิวยอร์ก อ้าว กูชนะละ <laughs> นิวยอร์กตกมานะครับ นิวยอร์กมีที่นั่งเท่าไหร่นะ นิวยอร์กมีที่นั่ง เฮ้ย นิวยอร์กมีเยอะมาก สี่สิบสาม เสียง เยอะกว่าแคลิฟอร์เนียอีก ผมไม่ได้สนใจนะครับ ว่าเขาคุย ว่าเขาเลือกอะไรอยู่เนี่ย ผมรู้ว่า เอ ไอ มันเลือกว่านิกสันต้องโดนจับนะครับ เนี่ย นิกสัน was not a crook แต่ว่าเขาคือ crook ดังนั้นเขาแม่งก็คือโยนเขาเข้าคุกนั่นแหละครับ แล้วก็มาขนาดนี้ก็move past ปานิกสันไปนะ หลังจากที่ เจ เอฟ เค ตายคนนี้ก็ขึ้นมาแบบลุกลี้ลุกลนนะครับ มึงเพิ่งเป็นรองประธานาธิบดีไม่ถึงสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าดีมาก ค่าความมั่นคง อาร์ ไอ ดี ก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวของเยอรมันนี่เนี่ย หลังจากที่เขาเนี่ยให้รวบรวมสงครามกลางเมืองจบที่เชเปียนะครับ ก็ทำให้เนี่ยเขาจะรวบรวมตัวของรัฐต่างๆในยุโรปตะวันออกนะครับ พวกเนี้ย อันนี้ยูเครนก็กลายเป็นรัฐ socialist ไปแล้วนะครับ สังคมนิยมนะพระเจ้าช่วย ส่วนตรงโอสเตรเลียเนี่ยก็มีตัวของคนเดิมปะ เฮ้ยเชี่ยคนเดิมเลยนี่หว่า แล้วก็ตัวของรัฐตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้มันอ่านชื่อว่าอะไรนะ ได้มีคนคลั่งนะครับ แม่งขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้ยังไงแบบไม่มีเหตุผลเลยนะเนี่ย แล้วก็มีตัวของมิคาเอลโกบาชอฟนะครับ ที่แกในจักรวาลนี้แกหนุ่มมากนะครับ ขึ้นมารวมรัฐของมอสโกเวียนตรงนี้นะครับ ผมเปิด ผมเปิดโฟนไม่ใช่ ผมไปส่งญี่ปุ่นอะไรดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รอเลือกตั้งสหรัฐตอนนี้ญี่ปุ่นนะครับ เขาก็มีการแก้ปัญหาตัวของเศรษฐกิจใช่ไหมไม่รู้ดิ Creation of Labor อันนี้ญี่ปุ่นเขาก็มีเป็นของประชาธิปไตยนิดนึงมั้ง เพราะว่าเขายังเป็น one party state อยู่นะครับ เป็นก็คือเป็นหนึ่งรัฐควบคุมหนึ่งประเทศนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือฝั่งนี้ไม่ใช่ฝ่ายซ้ายด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเลือกไม่ให้ control labor นะ ญี่ปุ่นกฎหมายแรงงานเขาก็แบบทำงาน สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ มันเป็นค่ากลางก็จริงแหละ แต่ก็แบบ เฮ้ยเลือกตั้งสหรัฐจะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะครับ ว่าใครได้เป็น แต่ถ้าจะผลคาดการณ์ผมว่าเดี๋ยวผมว่า R อาร์ ซี ดี แม่งชนะเอาชื่อ อาร์ ซี ดี หรือว่า อาร์ ดี ซี วะ อาร์ ดี ซี อาร์ ดี ซี น่าจะชนะเนี่ยผมดูเนี่ย เพราะว่ามีนิวยอร์ก มีเพนซิลเวเนีย มีรัฐสำคัญแล้วแม่งเขายึดวิสคอนซินไปละเชี่ย วิสคอนซินมันไม่ใช่รัฐ swing state มั้งใช่ปะ มาลุ้นกัน ผลคาดการณ์ก็คือ จะมาแล้วในอีกเจ็ดวันนะครับ United Kingdom นะครับ Labour กูชนะมานะครับ แล้วก็เอากองทัพมาอยู่เขาได้นะครับ แต่ว่ามีเขตประหารกันไว้อยู่นะ จริงๆมันผมจำได้ว่ามันมีวิธีที่แบบว่าเราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะแต่ว่าแบบผมรู้ทำไมผมเล่นยังไงแม่งจบเรื่องนี้เฉยเลยนะครับ จะมาละ โอ้ โหแม่งเปิดมาฮีเฮ้ยไม่เอาดิ เออ เฮ้ยทำไมมันชนะเยอะจังวะ เออเฮ้ยแคลิฟอร์เนียชนะ มึงต้องชนะแล้วเดี๋ยว L แอล บี เจ กูเนี่ยต้องชนะแล้วมึงได้ครั้งแคลิฟอร์เนียได้ครั้งเท็กซัสโหที่เรามีที่นั่งในเยอะเขามากเลยเนี่ยชนะในเพนซิลเวเนีย วิสคอนซินชนะแม่งอันนี้หักปากกาเซียนเนี่ยแม่งเมื่อกี้เขียนว่า เอ็น พี พี ชนะ โอ้ชนะแล้วครับ โอเรกอน นี่กูเกือบ landslide นี่เรา land landslide ใน West Coast เลยใน East Coast เลยเนี่ยไอ阿拉斯ก้านี่มันตลอดชาติอยู่แล้วไม่มีทางยกให้เราหรอกแล้วก็เท็กซัสนิวเม็กซิโกอาริโซนานี่เราได้หมดเลยนะครับ ตัวของ The Great Lakes State เราพลาดแค่อินเดียนานะครับที่พลาดไปนะ ส่วนตัวของเพนซิลเวเนียเวสต์เวอร์จิเนียแม่งกูเกือบเวสต์เวอร์จิเนียอยู่ไหนวะ เวอร์จิเนีย เวสต์เวอร์จิเนียกับเวอร์จิเนีย เพนซิลเวเนียนิวยอร์กเราชนะหมดนะครับส่วนตัวของ เอ็น พี พี เนี่ย landslide ในตัวของพวกมอนทานาอะไรพวกนี้นะครับไอดาโฮยูทาห์โคโลราโดแล้วก็ landslide ใน Deep South นะครับพวก ลุยเซียนาฟลอริดาจอร์เจียอลาบามามิสซิสซิปปี นะครับพวกนี้นะครับ เราชนะด้วยคะแนนที่แบบ เกือบ landslide แต่ว่าเขาแม่งสองร้อยเป๊ะนะเชื่อเลขอย่างสวย แล้วได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับก็คือ แอล บี เจ นะ แอล บี เจ เนี่ยผมไปอ่านมาเหมือนเขาเป็นแบบตัวของผู้นำของ Labor มั้งผมไม่มั่นใจผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ฝ่ายซ้ายขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเขามาอยู่ในตัวของเดโมแครตก็อาจจะเป็นซ้ายกลางนะครับเนี่ยผมอ่านจากตรงนี้ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบ เป็น leader of lead เป็น leader of Labor Democrat เนี่ย นโยบายของเขาถ้าจำไม่ผิดก็คือ The Great Society นะ แกไม่มาถูกจังหวะมาก แกเป็นคนเดียวเลยมั้งที่แม่งเป็นแบบประธานาธิบดีจริงๆในช่วงเวลาเนี้ย นิกสันแม่งก็ไม่ใช่นะครับ นิกสันมาเป็นปีหกแปดนะ อันนี้แกขึ้นมาปีหกหกสี่ก็คือช่วงที่แกลงเลือกตั้งกับโกลวอเตอร์ ซึ่งครั้งนั้นแกแม่ง landslide เลยนะครับ ชนะด้วยแก landslide ด้วยคะแนนที่แบบว่าถล่มทลายเลยนะ ผมไปอ่านมานะเขาบอกว่ามากที่สุดใน Cold War หรือว่าในประวัติศาสตร์ ของนิกสันนี่เขาบอกคะแนนนิยมยังเทียบไม่ได้เลยครั้งนั้นน่ะ มันมาจากเอกสิทธิ์มันมาจากสิ่งที่เคนเนดีเขาทิ้งด้วยมั้ง โอเคผม พูดเรื่องการเมืองสหรัฐมากพอละ เรามาดูเรื่องของการเมืองโลกกันดีกว่าครับ เยอรมนียังนิ่งอยู่ อิตาลี มันอิตาลีจะเปลี่ยน อิตาลีเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยเหรอ เออว่ะ อิตาลีเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ตัวของจีน ไปถึงไหนแล้ว ของจีนมันจะมีอีเวนต์อยู่แล้วปีหน้าไม่น่าใช่ปีนี้ โอเคกลับกลับมามาต่อนะครับ ตัวของจีนมันจะมีอีเวนต์ของปีหน้าอยู่ ซึ่งผมไม่ยังไม่เล่นหรอก ผมก็หวังว่าเขาจะ เอ ไอ จีนไม่จะไม่ทำพังไปซะก่อนนะ โอเค ตอนนี้รัสเซียเขาก็รวมกันสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ตัวของ วี เอส รัสเซีย Republic แกมาฝ่ายซ้ายว่ะ ส่วนนี้ของตัวของเยลเซนส์ก็ชนะนะครับ อันนี้ตัวของโนโวเบิร์ก โนเวมเบิร์กก็กลายเป็นเซนทรัลไซบีเรียนะ ผมเรียกว่าโนเวมเบิร์กตลอดนี่แหละ กับ เอ่อ ที่ เวอร์เบลเนี่ย แกชื่ออะไรวะ กูเรียกอย่างนี้นะเนี่ย กูเรียก ตัวทีนึง กูเรียกว่า ฉายาแกเยอะมากเลยพูดตามตรง แกมาฝั่งของ แม่งจะซ้ายก็ซ้ายไม่สุดนะครับ แกก็ ผมปฏิเสธ ผมไม่ได้ปฏิเสธหรอก มันเป็นรัฐบาลของ มันเป็นรัฐบาลของเคนเนดีนะครับ ถ้าหากว่าตัวของ เนี่ย ตัวของฟา ตัวของ United States of Siberia เนี่ย ไอคนเนี้ย ถ้าเขาอยากเข้าร่วม โอ เอฟ เอ็น เนี่ย ต้องเป็นตัวของรัฐบาลนิกสัน หรือไม่ก็ต้องเป็นของ เอ็น พี พี Nation นะครับ ฝั่ง Progressive กับ Liberal เนี่ย เข้าไม่ได้นะ ต้อง Under Table อย่างเดียวเลยอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ตอนนี้ที่ แอล บี เจ กูจะขึ้นมาแล้ว เนื้อหาของ แอล บี เจ แม่งก็แบบวุ่นวายที่แท้จริงเลยนะเนี่ย โอเค ผมชนะใน Free France เขาก็เอา Free France เนี่ยหลังจากที่เขาชนะนะครับ ชาวเดอโกกูอยู่นี่นะ ชาวเดอโก ผมไม่รู้อ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่า แต่ผมเรียกเขาว่าชาวเดอโกนี่แหละ ชาวเดอโกเนี่ยเขาก็ลี้ภัยมานะครับ เพราะว่าฝรั่งเศส ไอ้ French State เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะครับ โดนไล่มาเนี่ย เยอรมันตอนนี้เห็นไหมครับกำลังรวมชาติอยู่นะครับ ค่อยๆรวมชาติไปเนี่ย ก็คือตัวของโอสเตรแลนด์ก่อน แล้วก็ไปยูเครน แล้วเขาก็มีดีลกับตัวของ นอร์เวย์ด้วยนะครับ เนี่ย มีดีลของนอร์เวย์ด้วย ถึงแม้นอร์เวย์จะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเขาเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวของฮิตเลอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บุกเนี่ย เพราะว่า เขาก็มีนโยบายของเขาก็คือว่าไปส่งเสริมให้ นอร์เวย์เข้าประเทศเขานะครับ โดยการเออ เรียกว่า เอาเอาเทคโนโลยี ก็คือจะออกจากรัฐบาลนอร์เวย์อย่างสมบูรณ์ สนับสนุนทางเศรษฐกิจ ต่างๆมากมายนะครับ Clean up Political ว้าว ผิดหูผิดตานะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แล้วก็จะมี buff ให้กับนอร์เวย์เยอะมากเลยนะครับ ก็ นอร์เวย์เนี่ย เป็นหนึ่งในประเทศหนึ่งที่แบบว่ามีโฟกัสที่แบบมันควรจะมีอย่างเงี้ยเยอะๆอะแบบว่าแบบ ไม่ใช่แบบเม็กซิโกที่แบบมันแบบมินิเกมมันเยอะเกินไปแล้วก็เอานี่ขึ้นมา เม็กซิโกคือมินิเกมแม่งเยอะแบบไม่มีเหตุผลอะ แบบต้องการแบบโฟกัสสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องการแบบ อันนี้แม่งก็สั้นนะครับ ไม่ถึงแบบ อันนี้ก็สั้นพูดตามตรงคืนนี้ก็สั้นเหมือนกันนะ ตัวของเม็กซิโกก็ได้ชายคนนี้มานะครับ เขาก็ไม่ได้อยู่ข้างใครก็คือไม่อยู่ข้างญี่ปุ่น ไม่อยู่ข้างสหรัฐ นโยบายเขาโคตรง่ายเลยครับ ก็คือว่า ต้องการจะให้เม็กซิโกมันยิ่งใหญ่นะ Make Mexico Great Again อ่ะ เอาไว้ง่ายนั่นแหละ เนี่ย เขาไม่ค่อยชอบพวกเราเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาก็เป็นกลางนะ นี่ไงกูได้มาแล้ว แอล บี เจ แอล บี เจ เป็นคนที่สืบทอดมรดกจากเคนเนดีนะ แต่ตอนนี้เขาก็มีนโยบายคือ The Great Society นะ ก็คือว่าเขาจะผลักดันเรื่องตัวของโรงเรียน ตัวของ Healthcare ตัวของสิทธิ สิทธิเขาเรียกว่า สิทธิแรงงาน ตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็ตัวของ Civilian Rights Act นะครับ ซึ่งเขาก็จะเรื่องยาวเลยนะ อันนี้ก็รัฐบาลเดโมแครตหมดเลยมั้งเนี่ย อันนี้ก็เดโมแครต แต่นี่หลุดมาเป็นริพับลิกันคนเดียวนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมตัวของรัฐบาลนิกสันแม่งแบบ เนี่ยเดโมแครตล้วน ริพับลิก เอ้ย ริพับลิกันล้วน เดโมแครตคนเดียว อันนี้ เดโมแครตล้วน เออ มันก็ มันก็ มันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เออว่ะ ก็สมเหตุสมผลนี่หว่า จะเถียงทำไมวะเนี่ย ตอนนี้เราของเราก็มีตัวของ debuff American Depression นะ ก็คือว่า เจ เอฟ เค ตายนะครับ ทำให้เราได้ debuff นี้มานะ ซึ่งก็แรงจะได้อยู่เด้อ แต่ว่ามันเหมือนจะไม่ลดอะไรเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าค่าของพวกนี้เราเยอะนะ เมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้น super อีเดง ซูเปอร์อีเดงเพราะ super event นะ ติดอีกเหรอ ไม่เป็นไร อินโดนีเซียก็ได้ collapse แล้วนะครับ ตอนนี้ collapse ก็คือล่มสลายนะครับ เราก็ต้องไปสุ เราก็ต้องไปช่วยเขานะครับ เนี่ย เราก็ต้องไปช่วยเขา ส่งเสบียงไปช่วยอะไรเงี้ย โดยมีผู้นำฝ่ายกบฏนะครับ เป็นก็คือ Free Government Republic of Indonesia นะครับ และนี่ก็คือ สองคนนี้ผมไม่มั่นใจประวัติศาสตร์อินโดนีเซียว่าเขาตีกันยังไงหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นพันธมิตรกันใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม หรือว่าในชีวิตจริงแม่งตีกันอย่างนี้ ก็คือ อันนี้ประชาธิปไตย อันนี้ฟาสซิส ใช่ไหม ที่ผมคิดเอาไว้ ส่วนไทยครับก็มีตัวของ ผมไม่รู้จักเขาอะ ที่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่สาย เขาเป็นคนที่เหมือนเหมือนอยู่ในฝั่งประชาธิปไตย แต่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ เขาเป็นแค่ translate democracy ก็คือจะเปลี่ยนประเทศเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ตัวของลาวนะครับ ก็ได้ตัวของคอมมิวนิสต์ลุกขึ้นมานะครับ กัมพูชาก็กัมพูชา เวียดนามก็โดนรัฐประหารนะครับ เวียดมิน ก็เวียดมิน อันนี้มันควรจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ใช่ไหม แต่ว่ามันแบบ มันเล็กนิดเดียวเองผมควรจะดีลกับผมจะควรจะเปลี่ยนไหม ไม่ควรหรอกดีลกับอย่างนี้แหละดีละ พูดตรงๆนะ progressive แม่งก็ไม่ใช่ progressive จริงๆอะ ในของเฮนรี่แม็กจอห์นสันเนี่ย ผมไปลองเล่นมาผมว่าอันนี้แม่ง progressive กว่าอีก แม่งซ้ายกว่าอีก ส่วนตัวของไอ้อะไรวะ ฟิลิปฮาร์ตเนี่ย ที่มันจะมาฟิลิปฮาร์ตผมไม่ค่อยชอบแกนะ เพราะว่าแกตายช่วงท้ายเกม และเราก็ได้ไอ้ debuff นี่กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> เขาตีกันละทหารกูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ส่งไปสิบเลยเอาจริงดิ ตรงนี้เป็นตัวของเมืองหลวง ผมว่าผมบุกได้สบายแล้วแหละขนาดอ้าวเชียร์ลืมปิดโกงไม่เป็นไร ขนาดตัวของญี่ปุ่นผมยังล้อมมาแล้ว ทำอะไร เอ ไอ แล้วมึงผลักกลับที่เลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห นี่คือผมส่งไปได้เยอะมากเลยนะ ทรัพยากรต่างๆเนี่ย ผมส่งให้กับอินโดนีเซียไปให้หมดเลยแล้วกัน ทีเดียวจบ แล้วของพันธมิตรของอินโดนีเซียก็มีหลายกลุ่มนะครับ ก็คือว่ากลุ่มของ ทหาร ของอิสลามสเตท กลุ่มของ ทหารเหมือนกัน กลุ่มคอมมี่นะครับ กลุ่มคอมมิวนิสต์ แล้วก็ ทหารเหมือนกัน แล้วก็กลุ่ม อันนี้คืออะไรวะ อิสลามสุดโต่ง ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ดูที น่าจะใช่นะ บีเจกูไม่มาฝั่งเลย เราจะมีตรงถ้าเราทำเราจะมีตรงของมินิเกม The Great Society มา มันก็ไม่ใช่มินิเกมที่ใหญ่มากหรอก แต่ก็เป็นแบบ มันก็ ไม่ยุ่งยากแบบตัวของ ตัวของฟิลิปฮาร์ดนะครับ อันนั้นแม่งยุ่งยากจริงนะครับ เล่นเล่นเล่นไม่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะ เราชนะแล้วมั้งเนี่ย เขาทำอะไรอยู่วะ อันนี้ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นเขาจะไม่อยากเป็นประชาธิปไตยเลยนะครับ ใช่ ญี่ปุ่นมึงไม่อยากเป็นประชาธิปไตยหรือไงวะ เนี่ย เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไปเอ่อ อยู่ร่วมกับ เขาเหมือนจะร่วมรัฐบาลกับพวกเผด็จการนะครับเนี่ย ทำไมวะ เสียงพรรคมึงก็เยอะอยู่แล้วนะมึงจะไปร่วมรัฐบาลกับพวกเผด็จการทำไมวะเนี่ย เนี่ยเนี่ย ทำให้เขาไม่ได้รีฟอร์มเป็นประชาธิปไตยนะครับ อะไรวะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไปส่อง ผมไปส่องตัวของจีนหน่อยแล้วกัน อยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้น ของจีนน่าจะมีอีเวนต์อยู่นะครับ เดี๋ยวนะผมอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด อีก ไม่เป็นไร อีกนิดนึง น่าจะไม่ทันอีเวนต์จีน ผมมาดูหน่อยว่าจีนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่า เอ็น ดี พี กูจะระเบิดนิดนึง เออ ใช่ มันจะระเบิดแล้ว ใครที่โหลดไอ้ mod นี้มาเนี่ย ก็มันจะมีกด debuff เนี่ย ถ้าไอ้ค่านี้เต็มเมื่อไหร่เนี่ย คือญี่ปุ่นแม่งรัฐประหารเราทันทีเลยครับ ก็ต้องกันไว้ก่อนนะ อันนี้คือมันจะไป contact กับโตเกียวนะ อย่าให้ค่านี้มันเต็ม ผมก็ มันผมเคยลองเล่นเริ่มหนึ่ง แม่งแบบเฉียดฉิวมากอะแม่งแบบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เงี้ย แต่ก็ยื้อมาจนได้นะครับ ตัวของจีนก็ตามที่ผมเลือกไว้ก็คือกลุ่มของก๊กมินตั๋งเขาก็เป็นใหญ่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ก๊กมินตั๋งหรอก แต่เขาเป็นแบบสืบทอดมั้ง ก็คือเป็นคนที่อยู่ใน Nation Faction นะครับ อันนี้เป็นสายกลางที่โดนแคบลงมาเรื่อยๆนะ ส่วนของจีนคอมมี่เนี่ย เขาก็ตีตื้นขึ้นมานะครับ แต่ก็สู้ของก๊กมินตั๋งไม่ได้นะ Breakfast of Asia ผมมันก็คลิปมันจะจบแล้วผมก็ไม่มีอะไรพูดอะไรมั้ง นอกจากว่าเราชนะในอินโดนีเซีย แล้วก็แล้วกูจะตั้งชื่อปกคลิปว่าไงดีวะเนี่ย เออ ผมจะตั้งแล้วก็ในโอสเตรเลียเนี่ยพวกของเชเปียก็ชนะ ซึ่งมันก็ควรชนะอยู่แล้ว ผมจะตั้งชื่อว่าไงเนี่ย ประธานาธิบดีคนใหม่ เออ นึกชื่อสดๆขึ้นเลยดิ กับ The Great Society ของแก น่าถ่ายรูปมากเลยนะ แล้วกูจะเอาอะไรไปปกอยู่วะเนี่ย คิดอยู่เนี่ย เออ ก็คลิปนี้ก็อาจจะจบนะครับ คลิปมันไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่าแบบผมอัดสองคลิปพร้อมกันในวันเดียวเนี่ย เพราะว่าอยากจะไถ่โทษไอ้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ผมบอกเลย น่าจะยังไม่วุ่นวายมาก ผมก็บอกแล้วว่ากว่าจะถึงช่วงที่มันสนุกเนี่ย ก็ต้องไปอีกนานๆ เพราะว่า New Order เนี่ย มันไม่ได้สนุกแบบต้นเกม มันจะไปท้ายๆเกม แล้วก็พักช่วง แล้วก็ไปท้ายเกมอีกทีหนึ่งอะ ประมาณนั้นเนี่ย เนี่ย ก็จะเสร็จแล้ว The Great Society ปุ่ม ค่าในผมก็จะหายไปเลย น่าจะนาน น่าจะนานพอแล้วมั้ง ก็ให้ทุกท่านโชคดี แม่งปิดคลิปนี้เลย ให้ทุกท่านโชคดี และ see you in the next time.